ก็คือปรับโปรแกรมให้แอดมินหญิงใหม่นะครับ ก็นี่เป็นคลิป ล่าสุดนะครับที่เขาส่งมาแต่ว่าโปรแกรมก็คือ ยังไม่ได้ปรับนะครับ ผมก็เลย เกิดไอเดียปุ๊บผมปรับโปรแกรมให้เลยนะครับ ยังไงก็ตัดคลิปแล้วครับ ก็คือ ท่าที่1ครับ เดี๋ยวก็แอดมินหญิงครับวันฝึกดึงข้อนะครับ จะต้องเปิดกับท่า pull up นะครับ ดึงข้อนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวแอดมินเขามาดูนะครับ ดึงข้อนะครับ ก็จะฝึกกันทั้งหมด5เซตนะครับ5เซตนะครับ ก็พักระหว่างเซตก็ประมาณ1นาทีครึ่ง ไม่เกิน2นาทีผู้หญิงเต็มที่ครับ1นาทีครึ่งไม่เกิน2นาทีนะครับ ก็เต็มที่ประมาณนั้นนะครับ เขาฝึกกันทั้งหมด5เซตนะครับ ก็ท่าที่2นะครับ ผมจะปรับใหม่เป็น band pull up กับดึงข้อกับยางยืดนะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมด5เซตเหมือนกันนะครับ ก็พักระหว่างเซตก็เหมือนเดิมนะครับ1นาทีครึ่งไม่เกิน2นาทีนะครับ นี่ครับจากเมื่อก่อนเป็น pull up chin up นะครับ ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็น pull up แล้วก็ pull up ยางยืดนะครับ ปรับโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ยังไม่ให้ถ่วงน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการถ่วงเดี๋ยวผมต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับ ถ่วงเดือนละครั้งก็ได้ครับ ก็คือการเพิ่ม strength ครับ ฝึกทั้งหมด5เซตเหมือนเดิมครับ5 1 5 5 2 10 10เซตแล้วครับ ท่าที่3นะครับ ท่าที่3ก็เป็นท่า chin up นะครับ ฝึกกันทั้งหมด5เซตนะครับ พักระหว่างเซตก็ ไม่เกิน2นาทีนะครับ นี่คือปรับโปรแกรมทีเดียวเลยนะครับ ตัดคลิปยังไงก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวแอดมินเขาจะฝึกขา ผมก็เลยปรับโปรแกรมให้เลยครับ นี่ก็คือโปรแกรมวันที่1นะครับ ส่วนท่าที่4นะครับ ท่าที่4ก็ band chin up นะครับ ดึงข้อ chin up ด้วยยางยืดนะครับ นี่ครับปรับใหม่หมดเลยนะครับโปรแกรม ฝึกกันทั้งหมด5เซตนะครับ หมดแรงทุกเซตนะครับ จนได้ครึ่งทีอ่ะคือเข้าใจไหม หมดแรงก็คือหมายถึงว่าดึงได้ครึ่งทีแบบไม่ไหวอ่ะจนมันไม่ขึ้นเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหมดแรงครับ ไม่ใช่หมดแรงครั้งสุดท้ายมากระโดดลงท่องวันนั้น ไม่ได้อะไรนะครับ เราก็มาท่าที่5นะครับ ท่าที่5ก็ Australian pull up นะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมด5เซตเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็5ท่านะ5 5 25 25เซตแล้วนะครับ ไหนๆก็ปรับโปรแกรมแล้วก็ไหนๆผมจะตัดคลิปให้แล้วผมก็ปรับโปรแกรมให้ทีเดียวนะครับ วันแรกนะครับ ก็ผมจะให้ฝึก ดึงข้อนะครับแล้วถามว่าทำไมต้องเอาหลังมาฝึกวันแรกนะครับเพราะว่าสัญชาตญาณจุดอ่อนของมนุษย์นะครับ ก็คือ จะมีจุดด้อยในเรื่องการดึงครับ ดึงข้อเรื่องการดึงครับสัญชาตญาณมนุษย์แต่มนุษย์จะมีพื้นฐานนะครับการดันครับ มีพื้นฐานการดันไม่แปลกนะครับทำไมมนุษย์เรานะครับ ถึงวิดพื้นได้ดีกว่าดึงข้อครับ ก็ท่าสุดท้ายนะครับก็เป็น Australian Chin Up นะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดก็5เซตเหมือนเดิมนะครับ พักระหว่างเซตก็ไม่เกิน ก็ผมแนะนำนะครับถ้าเป็น2ท่าสุดท้าย Australian Pull Up Chin Up ก็พัก1นาทีนะครับ2ท่านี้ก็คือต้องพัก1นาทีนะครับผมพูดผิดนะครับขี้เกียจกลับไปแล้ว เพราะว่ามันง่ายไง มันง่าย เอาเรื่องนะครับนี่ครับคือการเรียนลำดับตั้งแต่ท่ายากมาท่าง่ายนะครับ เดี๋ยวดูนะครับพัฒนาการดึงข้อดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมวันที่1ของแอดมินหญิงนะครับ โปรแกรมดึงข้อครับ